ปล่อยให้อัปเดตแล้วนะคะ iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ปล่อยให้อัปเดตแล้วนะคะ iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม นะคะ ที่รอบนี้เนี่ยเขาปล่อยอัปเดตมานะคะ เพื่อแก้ไขในเรื่องของปัญหาความร้อนนะคะ บน iPhone สิบห้า Pro Series ค่ะ ส่วนเรื่องของการทดสอบนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูที่ทาง mxphone ทดสอบกันเลยค่ะ
สำหรับการทดสอบนะครับทีมงานเนี่ยจะทำการเล่นเกมนะครับทั้งก่อนและหลังการอัปเดตนะครับอย่างละ ห้า รอบรอบละ สิบ นาที เพื่อตรวจสอบนะครับอุณหภูมิโดยประมาณนั่นเองครับโดยเกมที่จะใช้ในการทดสอบนะครับนั่นก็คือเกม Genshin Impact นั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็จะมีการเปิดกราฟิกสูงสุดนะครับแล้วก็ frame rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับก่อนเล่นเกมนะครับจะทำการวัดอุณหภูมิทุกครั้งนะครับเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมีอุณหภูมิที่ปกติ และก็จะมีการวัดทุกครั้งหลังจบเกมครับอันนี้ก็จะเป็นก่อนการอัปเดตนะครับวัดอุณหภูมิก่อนเล่นหนึ่งครั้งครับ สามสิบห้าจุดหก นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอุณหภูมิปกติทั่วไปครับหลังจากนั้นนะครับทีมงานก็เข้ามาที่เกมแล้วนะครับก็จะเข้ามาตั้งค่านะครับในส่วนของคุณภาพกราฟิกนะครับแล้วก็ในส่วนของ frame rate นั่นเองครับแล้วก็เล่นไปนะครับเป็นเวลา สิบ นาทีนั่นเองครับแล้วก็เราจะมาวัดอุณหภูมิกันนะครับว่าได้เท่าไหร่อุณหภูมินะครับวัดออกมาได้ สี่สิบสามจุดเจ็ด องศานั่นเองครับก็เราก็จะพักให้ตัวเครื่องนะครับเย็นก่อนนะครับแล้วก็จะมาเริ่มเล่นกันอีกทีหนึ่งครับและมาต่อกันที่รอบสองนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเราก็จะเล่นเป็นระยะเวลา สิบ นาทีครับแล้วก็วัดอุณหภูมิออกมานะครับได้อยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด องศานั่นเองครับและหลังจากนั้นครับเราก็จะปล่อยให้ตัวเครื่องนะครับกลับมาเป็นอุณหภูมิปกติครับ และมากันที่รอบที่สามกันเลยนะครับก่อนเล่นเกมเราก็วัดออกมานะครับได้อุณหภูมิปกตินะครับและเหมือนเดิมเลยครับเราก็จะเล่นนะครับเป็นระยะเวลา สิบ นาทีครับและหลังจากนั้นนะครับเราก็จะวัดอุณหภูมิออกมานะครับได้อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง องศานั่นเองครับและก็เหมือนเดิมเลยครับเราก็จะทิ้งนะครับให้ตัวเครื่องเนี่ยกลับมาเป็นอุณหภูมิปกติครับและสำหรับรอบที่สี่ครับก่อนเล่นเกมนะครับเราก็จะวัดอุณหภูมินะครับอุณหภูมิออกมาปกตินะครับและหลังจากนั้นครับก็เล่นเกมนะครับเป็นระยะเวลา สิบ นาทีเหมือนเดิมเลยครับและวัดอุณหภูมิออกมานะครับได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเก้า องศานั่นเองครับ และก็จะทิ้งให้เขานะครับกลับมาเป็นอุณหภูมิปกติครับและสำหรับรอบที่ห้ารอบสุดท้ายนะครับก็วัดอุณหภูมิตัวเครื่องออกมาปกติดีนะครับแล้วก็เล่นเกมนะครับสิบนาทีครับและก็วัดอุณหภูมิออกมานะครับได้อยู่ที่ สี่สิบสี่จุดเจ็ด องศาครับก็ไม่ทิ้งห่างไปจากนี้สักเท่าไหร่ครับแต่ว่ารอบนี้นะครับเราก็จะทำการอัปเดตนะครับเป็น iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม นั่นเองครับเพื่อที่จะมา test กันอีกทีนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีอุณหภูมิที่ลดลงหรือเปล่าครับโอเคครับหลังจากที่ตัวเครื่องนะครับเย็นแล้วนะครับก็มาเช็คดูอีกทีนะครับก็อัปเดตนะครับเป็น iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม แล้วนะครับแล้วก็มาวัดอุณหภูมิเครื่องกันอีกทีนึงนะครับอยู่ที่ สาม สิบห้าจุดหก นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ และก็ทำการเล่นเกมนะครับ เหมือนเดิมเลยเป็นระยะเวลา สิบ นาทีครับ และก็มาวัดอุณหภูมิอีกทีนะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดเก้า องศานั่นเองครับ ประมาณ สี่สิบสอง เนาะ แล้วก็ทิ้งให้เขานะครับ กลับไปเป็นอุณหภูมิปกติเหมือนเดิมครับ มาต่อกันที่รอบสองเลยนะครับ ก็วัดตัวเครื่องตามปกติเลยนะครับ แล้วก็เล่นเกมครับ เป็นระยะเวลา สิบ นาทีครับ และหลังจากนั้นก็วัดอุณหภูมิออกมานะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดสอง องศาครับ แล้วก็ทิ้งให้ตัวเครื่องนะครับ กลับมาเย็นปกติเหมือนเดิมครับ และมาต่อกันที่รอบสามกันเลยนะครับ วัดอุณหภูมิออกมาปกติครับ แล้วก็เล่นเกมนะครับ สิบ นาที วัดอุณหภูมิออกมานะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิออกมาครับ ก็ไม่ได้โดดออกไปจากนี้สักเท่าไหร่นะครับ และสำหรับรอบที่สี่นะครับ เราก็วัดอุณหภูมิตัวเครื่องนะครับ อุณหภูมิตัวเครื่องก็ปกติดีนะครับ แล้วก็เล่นเกม สิบ นาทีครับ วัดอุณหภูมิตัวเครื่องออกมานะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหก องศาครับ ก็ถือว่าใกล้ๆกันเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งให้ตัวเครื่องนะครับ เย็นเหมือนเดิมครับ และสำหรับรอบที่ห้า รอบสุดท้ายนะครับ ก็วัดอุณหภูมิตัวเครื่องออกมาปกติดีนะครับ แล้วก็เล่นเกมนะครับ สิบ นาทีครับ วัดอุณหภูมิออกมานะครับ ได้อยู่ที่ สี่สิบสามจุดเจ็ด องศาครับ อุณหภูมิโดยรวมก็ประมาณนี้เลยครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นผลสรุปนะครับสำหรับก่อนการอัปเดตนะครับ แล้วก็หลังการอัปเดตครับ ซึ่งก่อนการอัปเดตเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าอุณหภูมิเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก องศาครับ และหลังจากการอัปเดตนะครับ อุณหภูมิตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ องศานั่นเองครับ สรุปเลยนะครับสำหรับการอัปเดต iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม นะครับ อันนี้เนี่ยก็ช่วยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับอุณหภูมิเนี่ยลดลงมา สอง องศาเลยทีเดียวนะครับ อันนี้โฟนก็แนะนำให้ไปอัปเดตกันเลยครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นผลจากการทดสอบนะคะในการอัปเดต iOS สิบเจ็ดจุดศูนย์จุดสาม ในรุ่น สิบห้า Pro Series นะคะใครที่ลองอัปเดตแล้วนะคะมีการแก้ไขปัญหาที่ดีขึ้นยังไง หรือว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าเราได้นะคะที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ